ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางรายการนะคะที่ให้โอกาสสำนักงานคปภ.ภาคเก้าสงขลาเนี่ยมาชี้แจงอธิบายทำความเข้าใจแล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกรณีบริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชนแล้วก็บริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชนถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่าเออพอพอพอจะจำกันได้ไหมว่าก่อนหน้านี้
ค่ะ
ทางทางที่ปรากฏหลักฐานว่าอาคเนย์ประกันภัยกับไทยประกันภัยเนี่ยมีฐานะหรือดำเนินการในลักษณะที่ว่าเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนตอนนั้นน่ะนายทะเบียนก็เลยมีคำสั่งว่าให้บริษัททั้งสองเนี่ยหยุดรับประกันวินาศภัยเป็นการชั่วคราวแล้วก็ให้เขาแก้ไขฐานะทางการเงินแล้วก็ดำเนินการตามที่นายทะเบียนกำหนด
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นเป็นคำสั่งนายทะเบียนที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยลงวันที่ สิบหก มีนา
ค่ะ
แต่ว่าผ่านมาแล้วเนี่ยบริษัทก็ไม่ไม่สามารถดำเนินการแก้ไขฐานะการเงินได้นะคะ
ค่ะ
ไม่สามารถหาเงินมาเพิ่มทุนได้บริษัทก็ยังคงจ่ายสินไหมล่าช้าหรือประวิงการจ่ายแล้วก็มีค่าสินไหมเนี่ยคงค้างจำนวนมากมายเลย
อืม
รวมทั้งมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินการจัดสรรเงินสำรองหรือทรัพย์สินหมุนเวียนเนี่ยก็ไม่เพียงพอตามที่กฎหมายกำหนดก็เท่ากับว่าฐานะตอนนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยไม่มีความพร้อมที่จะดำเนินธุรกิจประกันวินาศภัยละ
อืม อืม
ทางกปภถ้าดำเนินการต่อไปถ้าขืนเราปล่อยให้เขาดำเนินการต่อไปเนี่ยจะก่อความเสียหายต่อประชาชนแล้วก็ผู้เอาประกันภัยเป็นอย่างยิ่งแล้วก็อีกทั้งก็จะขาดความเชื่อถือในในธุรกิจประกันภัยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีคำสั่งที่ หกเจ็ดศูนย์ทับสองห้าหกห้า กับ หกเจ็ดหนึ่งทับสองห้าหกห้า เอ่อเพิกถอนใบอนุญาตการประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
ค่ะ
กับบริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชนตามลำดับนะตามคำสั่งเมื่อกี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่งตั้งให้กองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยเป็นผู้ชำระบัญชีของทั้งสองบริษัทนี้ค่ะ
อืม
อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมเราต้องเพิกถอนใบอนุญาตเขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ เอ่อ กองทุนนะคะ คือกองทุนเนี้ย เงินของกองทุนนี้มา มาจากไหนคะ เดี๋ยวอยากให้ขยายความประเด็นนี้ทีนึงค่ะ
เงินกองทุนก็มาจากเอ่อเงินสมทบที่บริษัทประกันภัยที่เป็นสมาชิกอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อสมทบรวมกันอาจจะจากเบี้ยประกันภัยหรืออะไรที่กฎหมายกำหนดไว้อะก็มา
ค่ะ
มาเข้ากองทุนเพื่อที่จะเอานำเงินตรงนี้เวลาบริษัทเอ่อถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรืออะไรอย่างนี้ค่ะก็จะเอาเงินตรงเนี้ยก็เงินของผู้เอาประกันภัยนั่นแหละมาจ่ายให้กับผู้เอาประกันภัยที่ได้รับความเดือดร้อนกรณีบริษัทถูกเพิกถอนใบอนุญาตเท่านั้นนะคะใช่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้กรณีของทางอาคเนย์ประกันภัยนะคะ กับบริ- บริษัทไทยประกันภัยเนี่ย ก็สำหรับลูกค้าก็จะมีอยู่สองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่ยื่นเคลมไปแล้ว กับกลุ่มที่ เอ่อ ยัง ยังไม่เกิดการเคลมขึ้นอย่างเงี้ยนะคะสองกลุ่มเนี้ยเขาจะมีแนวทางในการดำเนินการยังไงหลังจากที่
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ที่ถูกประกาศอย่างเงี้ยนะคะ
ก็หลังจากที่ค่ะค่ะหลังจากที่เอ่อถูกเพิกถอนใบอนุญาตทั้งสองบริษัทแล้วเนี่ย
ค่ะ
สำนักงานคปภ.ก็ต้องมีมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้เอาประกันภัยที่รับผลกระทบ
ค่ะ
สำนักงานคปภ.ก็บูรณาการร่วมกับกองทุนประกันวินาศภัย สมาคมประกันวินาศภัยไทยสมาคมประกันชีวิตไทยนะคะว่าจะช่วยเหลือผู้เอาประกันภัยยังไงก็จะแยกเป็นสองกรณีอย่างที่ท่านคุณอรุณรัตน์บอกก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่เสียหายก็คือมีเคลมแล้วแล้วก็ไปยื่นกับบริษัทนั่นแหละบริษัทก็ยังไม่จ่าย
อืม อืม ค่ะ
หรือเกิดความเสียหายแล้วแต่ยังไม่ได้ไปยื่นเคลมเลยสองกรณีเนี้ยผู้ประกันภัยก็ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ต่อกองทุนประกันวินาศภัยตามที่กองทุนประกาศกำหนดอันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งที่เสียหายแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือประเภทหนึ่งก็คือกรมผู้ที่ถือกรมธรรม์ที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่
ค่ะ
ตรงนี้จะแยกเป็นเป็นเป็นถ้าเป็นกรมธรรม์โควิดแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ผู้ประกันภัยสามารถยกเลิกกรมธรรม์แล้วก็นำเบี้ยที่เหลือเนี่ยไปซื้อกรมธรรม์โควิดกับบริษัทที่เข้าร่วมโครงการได้แต่ว่าความคุ้มครองเนี่ยจะคุ้มครองเฉพาะโคม่าเท่านั้นในประเภทเจอจ่ายจบเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกอีกอย่างก็คือถ้าเขาไม่ไม่ซื้อกรมธรรม์โควิดใหม่เขาก็ขอคืนเบี้ยจากกองทุนได้โดยคำนวณเบี้ยที่เหลือความคุ้มครองเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วก็จะคืนให้ผู้ประกันภัยไป
ตามมูลค่าเท่าที่เหลือใช่ไหมคะ
ก็ต้องไปยื่นขอ
ค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งจริงๆจำนวนก็ไม่มากหรอกก็ไม่เป็นไรนี่เป็นแนวทางเลือกของกรมธรรม์โควิดสำหรับกรมธรรม์อื่นๆที่ไม่ใช่โควิดก็ก็ทำนองเดียวกันถ้าผู้ประกันภัยจะขอคืนเบี้ยก็ได้กองทุนก็จะคิดเบี้ยส่วนที่เหลือความคุ้มครองให้แล้วก็ถ้าถ้าไม่คืนเบี้ยก็คือโอนไปยังบริษัทที่มีเข้าเข้าร่วมโครงการนะตรงนี้มีทั้งหมดสิบห้าบริษัทค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มีประกันวินาศภัยเนี่ยสิบบริษัทแล้วก็ประกันชีวิตเนี่ยห้าบริษัทก็ไปซื้อกรมธรรม์ใหม่ค่ะ
ค่ะ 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 ทีนี้ท่านผอ. พอมีตัวเลขไหมคะว่าลูกค้าของทั้งสองบริษัทเนี่ยทั้งของอาคเนย์กับของไทยประกันเนี่ยเขามี มีจำนวนลูกค้าอยู่เท่าไหร่คะ ค่ะ
เออจำนวนตอนนี้ก็คือคือคือมันเยอะอ่ะนะบอกเลยว่าเยอะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อที่ที่หมายถึงว่าที่ยังมีกรมธรรม์มีผลความคุ้มครอง
รวมทั้งสามกลุ่มเลยค่ะ รวมทั้งสามกลุ่มเลยยื่นไปแล้วที่ยังไม่ยื่นกับที่ถือกรมธรรม์ที่ยังมีมูลค่าอยู่เนี่ย
อันนี้ตัวเลข ขอขอ
ค่ะ
ขอยังไม่ตอบเพราะว่ายังไม่ชัดไม่แน่ชัดว่ามีอยู่ทั้งทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอา
มันมันมันเยอะแต่ทราบว่าเยอะมาก
ค่ะ
ทั้งจำนวนเสียหายที่บริษัทยังค้างอยู่ที่ยังไม่ได้จ่ายค่ะอยู่
ค่ะ ทีนี้ก็จะเกิดคำถามอีกว่า เพราะว่าท่านเห็นข่าวเรื่องความกังวลของลูกค้าของอาคเนย์ใช่ไหมคะ ที่กังวลว่าจะได้เงินไหมเนี่ย
ค่ะ
เงินของกองทุนนี่พอใช่ไหมคะ ค่ะ
เป็นคำถามที่
<chuckles> เงินกองทุนนี่พอไหมคะสำหรับทั้งสามกลุ่ม
คปภ. ก็กังวลมาก
ค่ะ ค่ะ
คือคืออย่างนี้ถ้าถ้าเงินกองทุนไม่พอเนี่ยกองทุนก็ต้องไปหาแหล่งเงินกู้นะคะตอนนี้ทราบว่าสำนักบริหารทรัพย์สินอาจจะหาแหล่งเงินกู้ที่ที่ดอกเบี้ยไม่สูงหรืออาจจะเป็นธนาคารของรัฐค่ะตอนนี้เห็นทางบอร์ดของกองทุนก็กำลังประชุมพิจารณาร่วมกันว่าจะหาเงินจากตรงไหนถ้าเกิดไม่พอมาจ่ายให้กับผู้ประกันที่ได้รับความเสียหายค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา ทีนี้งั้นขอ ขอถามลงรายละเอียดไป ไปทั้ง ไปกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองนิดหนึ่งนะคะ กรณีที่ยื่นแล้วยังไม่ได้
ค่ะ
ยังไม่ได้จ่าย ยังไม่ได้เงินนะคะ คือ คือเกิดความเสียหายแล้วก็ยื่นเคลมไปแล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้ถ้าเป็นลูกค้าเขายื่นไปแล้ว เขาต้องรออย่างเดียวไหม หรือ หรือเขาจะ เขาจะได้เมื่อไหร่ บางคนกังวลว่าฉันจะได้หรือฉันจะไม่ได้เนี่ย อันนี้จะบอกกับคนกลุ่มนี้ยังไงคะ กลุ่มแรกที่ยื่นไปแล้วอะนะคะ ค่ะ
เอ่ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงที่ว่าตอนนี้คปภ.ก็จะมีมาตรการที่ว่าเอ่อจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำกับผู้ประกันภัยที่ได้รับความกับผลกระทบนะเราสามารถผู้ประกันภัยสามารถยื่นคำขอรับชำระหนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้ที่คปภ.ส่วนกลางคปภ.เขตแล้วก็คปภ.จังหวัดทั่วประเทศนะคะรวมทั้งที่กองทุนประกันวินาศภัยเองที่กรุงเทพเหมือนกันทีนี้ตอนนี้กองทุนประกันวินาศภัยยังไม่ได้ประกาศเลยว่าเออให้มายื่นให้เจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยมายื่นได้เมื่อไหร่ยังไงเพียงแต่ว่าตอนนี้พอพอมีประกาศในทะเบียนปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผู้ประกันก็มากันแล้วที่คปภ.จังหวัดเยอะๆมากๆแต่ว่าเราก็ทับไว้เราอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทั้งบุคลากรทั้งสถานที่เราเราเรายินดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็รับคำร้องไว้แล้วก็ส่งไปให้กองทุนวินาศกองทุนประกันวินาศภัยเพื่อที่จะรวบรวมอาจจะอาจจะหกสิบวันหรืออันนี้อันนี้ดูจำนวนจำนวนเขาเรียกระยะระยะเวลานะที่กองทุนเขาจะประกาศเขาอาจจะรวบรวมว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินเท่านี้รายเป็นเงินเท่านี้บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นหน้าที่ของกองทุนประกันวินาศภัยและที่จะ
ค่ะ
ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของทั้งสองบริษัท
ค่ะ
ว่ามีอยู่เท่าไหร่เอาไปแปลงเป็นเอามาเอามาเรียกมาขายให้กับ
อา
ผู้ประกันภัย
ค่ะ
เหลือจำนวนเท่าไหร่ก็กองทุนก็จะต้องเอามาชดเชยเพิ่มให้กับผู้ประกันภัยค่ะ
อืม
แต่รายละเนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านบาท
ค่ะ ค่ะ ไม่เกินหนึ่งล้าน
ค่ะ
หมายถึงว่าคุณยื่นผ่านคปภ.ได้ก่อนใช่ไหมคะไม่
ใช่
อ่า ตอนนี้คือยื่น
ใช่
ยื่นได้ก่อน แล้วบางคนว่า อ้าว บริษัท สองบริษัทนี้ไม่มีแล้ว แล้วฉันจะยื่นกับใคร อันนี้คือไปยื่นผ่านคปภ.จังหวัด
ค่ะ
คปภ.เขตได้ก่อนเลยนะคะค่ะ
คปภใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าขั้นตอนที่จะได้เงินแสดงว่ายังต้องรออยู่อีกพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
เรา ต้องต้องรอ ใช่ค่ะต้องรอต้องรอประกาศของกองทุนประกันวินาศภัยเท่านั้นค่ะว่าเขาจะชำระบัญชีเสร็จเมื่อไหร่
ค่ะ อ๋อ
ใช่
เอ่อ ถ้างั้นลูกค้านะคะ ผู้ซื้อประกันเนี่ย ถือว่าเป็นเจ้าหนี้ที่จะได้รับการชำระหนี้อยู่ใน อยู่ในลำดับต้น ๆ หรือเปล่าคะ เวลาที่ ที่ที่ค่ะ
เจ้าหนี้เจ้าหนี้ ค่ะเจ้าหนี้ที่จะยื่นมันมีเจ้าหนี้สองประเภทคือเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยก็คือเจ้าหนี้เกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันภัยทั้งหลายพวกค่าสินไหมทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าหนี้ลำดับแรกที่จะได้รับการชดใช้ก่อนแล้วก็อีกเจ้าหนี้ประเภทก็คือเจ้าหนี้ทั่วไปอย่างเช่นเออ
อ๋อ ค่ะ
เป็นอู่
อืม
อู่ในเครือของบริษัทที่ว่าเราซ่อมรถให้เขาแล้วแล้วบริษัทยังไม่จ่ายอันนี้เป็นเจ้าหนี้ เอ่อชุดเจ้าหนี้ทั่วไปหรือว่าเอ่อพวกพนักงานบริษัทที่เป็นลูก เป็นพนักงานบริษัทและบริษัทถูกปิดเขาก็ยังไม่ได้เงินค่าจ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าหนี้ทั่วไปอันนี้เป็นลำดับที่สองเขาจะดูแล
ค่ะ
เจ้าหนี้สัญญาประกันภัยก่อนค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามีเงินเหลือก็จะให้เจ้าหนี้ทั่วไปเนี่ยรับไปตาม
ค่ะ
ตามลำดับค่ะ
อา ค่ะ งั้นกลุ่มที่ยื่นแล้ว อันนี้คือยัง ยังต้องรออยู่ ต้องบอกอย่างงั้นนะคะค่ะ
ต้องรอค่ะต้องรอ
ต้องรอนะคะ คนที่ความเสียหายเกิดแต่ยังไม่ได้ยื่น ยื่นผ่านคปภ. จังหวัด คปภ. เขต แต่ว่ากระบวนการจะได้เงินเนี่ยก็ต้องรอเหมือนกันนะคะ
ได้ รอลงทุนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คนที่ถือกรมธรรม์อยู่
ได้
มูลค่ายังเหลือ อันนี้แนะนำกลุ่ม สาม นิดนึงค่ะ เพราะว่า คือกรมธรรม์เขายัง ยังอยู่อะนะคะ มูลค่ายังเหลืออยู่ แล้วถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมา มัน มันยังได้ความคุ้มครองใช่ไหมคะ ถ้าเขายังไม่ได้ไป
จริงจริง
ค่ะ หรือยังไงคะ
ค่ะ จริงๆอ่ะเดี๋ยวกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยจะต้องมีหนังสือไปบอกเลิก กรมธรรม์ให้กับผู้ประกันภัยทุกราย ทำเป็นหนังสือลงทะเบียนว่าโอเคบริษัทประกันภัยเนี่ยถูกเพิกถอนใบอนุญาตแล้วนะเพราะฉะนั้นกรมธรรม์ของคุณเนี่ย
ค่ะ
สิ้นสุดความคุ้มครองวันวันนี้วันนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดนะวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งพอกรมธรรม์ถูกยกเลิกปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเหตุหลังกรมธรรม์ยกเลิกเนี่ย
อืม
ก็จะไม่มีความคุ้มครองแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อได้รับหนังสือจากกองทุนนะคุณต้องรีบไปดำเนินการหนึ่ง
อืม
ไปทำกรมธรรม์ใหม่หรือไม่ก็ คือกรมธรรม์เดิมมันมันมันไม่มีความคุ้มครองเนี่ยเขาก็ต้องรีบดำเนินการตามที่บอกเมื่อกี้อาจจะไปขอเบี้ยคืนแล้วก็ทำใหม่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถ้า
ถือว่าความคุ้มครองไม่มีแล้ว
ค่ะ ถ้าอย่างงั้นลูกค้านะคะของบริษัทประกันภัยทั้งสองแห่ง ถ้าเกิดเขารู้ว่า อะ ถ้างั้นเขา เขาติดต่อ สิบห้า บริษัทที่เข้าร่วมโครงการเลยได้ไหมคะ เพื่อไป ซื้อแล้วก็เพิ่ม อาจจะ เอ่อ ต้องเพิ่มเงินเพราะมูลค่าของกรมธรรม์ของเขาไม่ประเภทไหนมันเหลืออยู่นี่เขารีบติดต่อเลยได้
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ หัวหน้าค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะมีสิบห้าบริษัทที่เข้าร่วมช่วยเหลือผู้ประกันภัยอยู่แล้วรับช่วงต่อค่ะ
ผอ.คะ ค่ะ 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 สิบห้า บริษัทมีบริษัทไหนบ้างคะ ค่ะ
มีบริษัทนะคะถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นวินาศภัยก็จะมีกรุงเทพประกันภัยเอ่อกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัย เอ่อธนชาติ นวกิจไทยประกันภัยเทวิวัฒน์มิตรแท้ประกันภัยทิพยประกันภัยเทเวศประกันภัยแล้วก็ เอ่อกรุงไทยแอคซ่า
ค่ะ
โตเกียวมารีน ส่วนประกันชีวิตก็จะมี
ค่ะ
Generali ไทยประกันชีวิต เมืองไทยประกันชีวิต อยุธยาอาริอัน แล้วก็ เอ เอ ค่ะ ทั้งหมด สิบห้า
อืม
บริษัท
ค่ะ หมายถึง ณ ณ ตอนนี้บริษัททั้งหมดนี้เขาพร้อมจะดำเนินการต่อแล้วใช่ไหมคะ? ค่ะ
คือ คือเขาก็บูรณาการกับคปภ.นะ แต่ความพร้อมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึง แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาก็พร้อมที่จะเข้าร่วมแล้วแหละ เขาก็ส่งรายชื่อมาแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เป็น
คือถ้ามีปัญหายังไงเนี่ย เอ่อ ผู้ประกันภัยสามารถติดต่อคปภ.จังหวัดหรือไม่ก็ เอ่อ เรามีตอนนี้มีสายด่วนคปภ.หรือไม่ก็แชทบอท
ค่ะ
เอ่อ รอบรู้ รอบ รอบรู้ประกันภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สายด่วน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คู่สายค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ตอบปัญหาหรือบริการประชาชนค่ะ ทั่วประเทศอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ สายด่วน คปภ. นี่คือ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดหก ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดหก นะคะหนึ่งหนึ่งแปดหก
ค่ะ
ร้อยยี่สิบสี่ คู่สายตลอดยี่สิบสี่
ก็มี
ชั่วโมงไหมคะ เหรอคะ ค่ะ
เอ่อ ช่วงนี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วง สิบเจ็ด วันแรกนี่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ต่อไปก็จะ
ค่ะ
เป็นเวลาปกติ มีแชทบอทด้วยนะคะ คปภ.รอบรั้วค่ะ
ค่ะ
สามารถเข้าไป search แล้วก็ หรือไม่ก็ทางเว็บไซต์ของคปภ.ค่ะ
ค่ะ อ่า
สามารถไป
ค่ะ
ได้
มีอะไรที่ลูกค้าของทั้ง สอง บริษัทนี้ควรจะ ผู้ซื้อประกันนี่ควรจะต้องทราบอีกบ้างคะ ค่ะ ๆ ของทั้ง สอง แห่งนี้ค่ะ
เอ่อ พูดถึงอันนี้หลักสำคัญก็คือหลักฐานในการไปยื่นขอรับชำระหนี้นะคะอันนี้ผู้ประกันภัยต้องเตรียมไปเวลาเขาไปยื่นคำร้องขอรับชำระหนี้จากกองทุนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือกรมธรรม์ประกันภัย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลักฐานการเป็นหนี้ หลักฐานแสดงความเป็นมูลหนี้นะ อาจจะเป็นใบเคลมหรือใบนัดแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าบริษัทเป็นหนี้เราบริษัทยังไม่จ่าย
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นกรณีนิติบุคคลก็อาจจะมีหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล ถ้าเป็นกรณีที่ผู้เอาประกันภัยไม่สามารถเอ่อมาขอรับได้ก็อาจจะมีหนังสือมอบอำนาจ
ค่ะ
ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบผู้รับมอบค่ะ อันนี้เป็นหลักฐานหลักๆที่จะต้องใช้ในการดำเนินการยื่นคำร้องขอขอรับชำระหนี้ค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้คือสามารถยื่นผ่านทาง คปภ. นะคะจังหวัด
คปภ.
คปภ.
จังหวัดได้เลย
เขตทุกแห่งได้เลยนะคะ ค่ะ
ใช่เราพร้อมบริการอยู่
ค่ะ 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 แล้วก็ แล้วก่อนเข้ารายการจะ เอ่อ คุยเรื่องประกันเนี่ย อันนี้เป็นบริษัทประกันอื่นนะคะ ไม่ใช่ของ สอง บริษัทนี้นะคะ ที่ ที่ขออนุญาต
ค่ะค่ะ
แต่ว่า เอ่อ เขาบอกว่ายื่นโควิดเจอจ่ายจบไปแล้ว ตอนนี้เกินเดือนหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้เงิน ทำยังไงดีคะ ท่านผอคะ ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้เงินคือบริษัทเออไม่ตอบกลับมาหรือเออไม่ไม่อะไรเลยใช่ไหมก็
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสำนักงานคปภ.จังหวัดอ่ะคอยคอยดูแลอยู่แล้วก็สามารถมายื่นคำร้องเรียน
ค่ะ
เอ่อที่สำนักงานคปภ.จังหวัดทั่วประเทศเช่นกันค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ดำเนินการตามกระบวนการรับเรื่องร้องเรียนก็อาจจะเชิญบริษัทมาชี้แจงว่าเอ่อมีเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่จ่ายติดอยู่ตรงไหน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นบริษัทที่ที่เป็นปกตินะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเรามีขั้นตอนในการรับเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ จริง ๆ เราตามกำหนดระยะเวลานี้ควร เรากำ กำหนดไหมคะว่าจะต้องจ่าย เอ่อ
จริงๆถ้าตามหลักแล้วอ่ะ
ยื่นไปนานขนาดค่ะ
ผู้ผู้เอาประกันเนี่ยเวลายื่นเคลมเนี่ยบริษัทจะต้องชดใช้ภายในสิบห้าวัน หลังจากหลักฐานถูกต้องครบถ้วนนะ
อืม ค่ะ
บริษัทต้องจ่ายให้ผู้ผู้เอาประกันภัยภายในสิบห้าวัน
ค่ะ
ยกเว้นว่าเขามีเหตุจำเป็นหรือขัดข้องอะไรเขาก็ต้องชี้แจงเรา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ายังช้ายังเงียบอยู่นะคะ ติดต่อที่ คปภ.
ใช่ติดต่อที่คปภ.จังหวัดได้เลยค่ะ
จังหวัดได้เลยนะคะ ทีนี้ เอ่อคือถ้าสายด่วน
ใช่
หนึ่งหนึ่งแปดหก แต่ว่าถ้าติดต่อ คปภ. จังหวัดเนี่ยติดต่อยังไงคะ ค่ะ มีคนบอกว่าถ้าจะติดต่อเนี่ยติดต่อ คปภ. จังหวัดใช้หมายเลขไหนคะ ค่ะ
เอ่อคปภ.ที่
ค่ะ
ที่ไหนมันมีมันมีทั่วประเทศอ่ะ
ค่ะ หรือว่าติดต่อ คปภ. ภาคเก้า ได้ไหมคะ จะติดต่อยังไงคะ หรือ คปภ. สงขลา แบบที่ไม่ใช่ สี่ ตัวนี้นะคะ เป็น ศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตพอดี ศูนย์เจ็ดสี่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็จริงๆคำถามนี้เนี่ยน่าจะตอบเหมือนกับที่ดิฉันถามเมื่อสักครู่นะคะ ว่ายื่นเคลมกับบริษัทเรื่องของโควิดไปแล้วประมาณหนึ่งเดือน ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับเลยเนี่ย ก็ให้ติดต่อที่คปภ.จังหวัดให้ เอ่อ ประสานงานให้จะได้สอบถามทางบริษัทว่าเกิดมีเหตุผลอะไรทำไมถึงเงียบไปนะคะ บริษัทต้องมาชี้แจงนะคะ อ่ะนะคะ ก็เป็นคำถามที่ยื่นบอกว่ายื่นเคลมค่ะ
ได้ ค่ะ
เอ่อ ถ้าเป็น ศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
สำนักงานคปภ.จังหวัดสงขลาเนอะศูนย์เจ็ดสี่
ค่ะ ค่ะ
สองห้าสอง หนึ่งศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่สองห้าสองหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากคน
คปภ. จังหวัดแล้วก็คปภ.ภาคด้วย
ค่ะ เนื่องจากคนติดต่อบอกว่า หนึ่งหนึ่งแปดหก นะคะ ทั้งที่มีร้อยกว่าคู่สายแล้ว แต่ว่าติดต่อยากมาก เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีประชาชนไปใช้บริการเยอะก็ได้นะคะ
ถูกต้องประชาชนใช้บริการเยอะมาก
ค่ะ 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 เอ่อ ถ้าเป็น ศูนย์เจ็ดสี่ ก็เฉพาะวันทำการ วันเวลาทำการถูกไหมคะท่านผอคะ
ใช่ค่ะเวลาทำการแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดยื่นเคลมไปแล้ว แล้วก็ทางบริษัทยังเงียบอยู่ ถ้าเราจะติดต่อที่คปภ.จังหวัด หมายถึงติดต่อทางโทรศัพท์ก็พอ หรือว่าเราต้องไปต่อ ติดต่อด้วยตัวเองพร้อมกับหลักฐานอะไรไหมคะ
มามาด้วยตัวเองได้เลยค่ะมาด้วยตัวเองได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันมีช่องทางร้องเรียนทางออนไลน์นะคะ
ค่ะ
สามารถดำเนินการได้
ค่ะ ค่ะ
ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของ คปภ.ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็จะมีแบบคำร้องเรียนให้ยื่นผ่านเว็บไซต์
ค่ะ
แล้วก็จะให้คลิกว่าคุณจะร้องที่ไหนคปภ.สงขลาหรือคปภ.ยะลาปัตตานีเนี่ยได้หมด
อืม
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
ไม่ได้
สามารถอำนวยความสะดวกคือคือช่วงนี้โควิดนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะยื่นออนไลน์กันค่ะ
ค่ะ
เรามีบริการ
แสดงว่าพอยื่นออนไลน์เสร็จ เรื่องนี้ก็จะส่งต่อให้กับ คปภ.
ใช่ค่ะ
สงขลาใช่ไหมคะค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องมาที่สงขลาแล้วก็ดำเนินการ
อืม ค่ะ
ขั้นตอนตามปกติ
ค่ะค่ะ
อาจจะต้องโทรประสานผู้ร้องว่าสมมติว่าข้อมูลไม่ถูกต้องครบถ้วนอันนี้ก็ก็สามารถประสานผู้ร้องตามเบอร์ที่ผู้ร้องให้ไว้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เอาล่ะค่ะ ขอบคุณข้อมูลมากค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผอ.วงเดือนคะ ค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอยืนยันตรงนี้อีกครั้งนะคะว่ากรณีที่บริษัททั้งสองถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานคปภ.ก็ได้ดำเนินการดำเนินการตามกฎหมายนะคะด้วยความโปร่งใสเป็นกลางแล้วก็ยึดถือประโยชน์ของประชาชนเป็นเป็นสำคัญค่ะเราเรา
ค่ะ
ดูแลประชาชนด้วยเอ่อด้วยความเต็มใจแล้วก็ยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ